เหล็กยาวมาใส่
นี่ผูกเหล็ก
เหล็กก็เหยียดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ
ลูกปอกก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว
สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องตามมาเบิงทีมช่างแพงบ้านไทยนิยม เพิ่นกำลังก่อสร้างบ้าน อยู่ที่บ้านนากลางอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู บ้านหลังนี้เพิ่นรับเหมากันอยู่ที่ราคา 1,900,000 บาท ก็จะเป็นการรวมค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าช่างเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่ปานก็จะมาถ่ายคลิป รายงานความคืบหน้า เป็นตอนๆไปเนาะค่ะ ในมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นกำลังตีไม้แบบท้องคาน เตรียมที่จะผูกเหล็กแล้วก็จะเข้าแบบ เทคานเป็นลำดับต่อไป เดี๋ยวจังใดพ่อแม่พี่น้องก็มาติดตามการทำงานของทีมช่างไปพร้อมๆกันกับพี่ปานได้เลยเนาะค่ะ อ้อ ผู้มักก็มีผู้ตีก็มี
แม่น อยู่บ้านคือการสร้าง
<laughs>
คือหยังนี้เฮ็ดหาที่หามองคุณเนี่ย ที่หลังหาหลังสร้างคือหยังเนี่ย
อ่า
หลังหนึ่งเฮ็ดอัน บ่ดื้นอยู่แต่ว่าอยู่ในบ้านน่ะหน้าตามันก็อยากดีๆแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วต่อเทนั่นแล้วยังตะปูพื้นกับฉาบ
อืม
ปูพื้นอันนั้นก็รับหมดคือกัน
อยู่ไสจ้ะนี่
อยู่ในบ้าน
บ้านไทยยม
ลงไปครับลงไปหาของ กลุ่มน้อยเฮาล่ะ
อืม
เส้นสลากกลางบ้านแต่ว่าบ่ขึ้นเส้นสลากกลางบ้านมันไปบ่ทันได้เส้นนั้น เส้นเนี่ยเส้นเขาอ้างนี่ เส้นเขาอ้างกะ
อืม
เดี๋ยวข่อยสิเป็นนั่นให้เจ้าข้ามกลางไว้ให้ไว้ข่อยสิหาแทกใส่
มื้อนี้สิได้เทบ่มื้อนี้คือจังเฮ็ดโครงไว้ซื่อๆตีแบบซื่อๆ
เพราะว่ามันนั่น มัดเหล็กแล้วครับเอาเหล็กใส่แล้วบาด มันสิแล่นเหล็กแล้วบายมา
อ๋อ
ปัญหาเฮ็ดนั่นได้แล้วก่อน
อ๋อมีหยังก็ดีหมดนั่นล่ะ อันมันอยู่บ้านก็มีแต่งานขอรอแค่แล
มาเรื่อยดิ ฮะ
จ้ะ
ถึง ไป
ประมาณเกือบ200ตารางเมตรหรอ
เขาสิข้างนอกใต้
ดี
เกือบ200ตารางเมตรเสา23ต้น
ตัดออกเป็นหนึ่งเหลือ22
อืม อ๋อ
ลูกสาวผมบ่น่าเสีย
อืม อ๋อของ ซุมลูกเขยไปไสล่ะบัดลูกเขย
นี่ครับนี่
อ๋อ
ก็ไม่หนุ่ยสร้างไฟ ที่หลังเฮ็ดอยู่หลังที่ประมาณนี้
อ๋ออ๋อ เออ เดี๋ยวใกล้เที่ยงพ่อใหญ่มาเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
28ครึ่ง มันคือจังนี้ ข้างนอกข้างบนเนาะ มันตายเนาะ 28ครึ่งมัน30กว่าเนาะ
เจ้าของเพิ่นมาดูงานทุกมื้อบ่จ้ะ มาทุกมื้อ
ว่านเพิ่นกับบ้าน
อ๋อ
32เอา32มาโกงที่เอา31ก็ได้ 31 ต้องมีได้สองตัว
แม่นอยู่จ้ะ
ว่านหอนจังหวะ
ลมลมลม ฮ้อนเมื่อ ที่ข่อยมาดัดเหล็กขนาดนี้มาวัดลูกกอก
แต่กี้หนาวแต่กี้หนาวเนาะ
ฮ้อนอยู่
32 ปีนะ
สองตัว ตีนั่งร้าน อ่านว่าของข้ามตัวที
ตีไม้นี่แล้วก็ผูกเหล็กบ่จ้าบัดนี้
เหล็กแล่นเหล็กเหล็กนี่เหล็กไงนี่แล้ว
อืม
เอามางอตัว ว่างสามคน งัดว่าสันบ่แห้ง
<laughs>
ตัวที่เป็นอันนั้นลูกตุ้มนั่นได้ เหล็กแล้วต่อไป นี่ละว่างตัวนี้เราก็ไม่ห้านั่นเหล็กเขาดอก ตรงหน่อยตัว เพราะว่า มันหนู นั่น ลงมันเสมออีเดีย อย่างนี้ก็ไม่เลย
ใกล้จะครบแล้ว <laughs> ใกล้จะครบทุกห้องแล้ว นี่
เหล็กบัดนี้แล่นเหล็กเอาเหล็กยาวมาใส่เหล็กก็เหยียดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ช่วงนี้ผูกเหล็ก อ๋อ
ลูกปอกก็เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้ว ล่อตาเหล็กสอดแล้วก็ลูกบอกมาใส่แล้วก็ว่างตำแหน่ง
ไปเก็บบ่ซุ่มมัน
งัดไป แล้วลามา
โอ้ปอกใหญ่เลย
บอกใหญ่ตัว บอกที่ผ่าแล้วข้าม30
<laughs> อืม
ถ้าผูกเหล็กแล้วเขาแบบแล้วมือเท่จังค่อยมาอีกก็ได้
ผูกเหล็กคาน จ้า
จังสิมวน มูนี่กับโม่ปูนเนี่ย ยกปูนใส่ซึ่งก็เข็นรถเท่เด้มันก็ได้ทายได้หลายคลิปมันก็ดีออก สร้างกันมีกำลังใจเฮ็ดฟังงาน
<laughs>
เอาคือเด้อตาคุณนี่เนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ปานมาจนจบ พ้อกันกับพี่ปานได้ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า
เป็น
บ๊ายบายค่ะ
พวกกำลัง ตัดทิ้งเนี่ยนั่นเสาต้นนั่น
อ๋อ
เพิ่นว่ามัน ต่อกันนั่นเสาต้นนั่นตัดทิ้งไปเลยให้กว้างๆไปเลย
แม่นอยู่แม่นอยู่
ตัวไหนจะออกอ่ะ ขยับมันสุดข้างปาก
เตรียมเทคาน
เยี่ยมเทียคานครับ
โอ้ยังหนาแน่นหนาเลย
วางของคาน วางของคานก็วางเหล็ก